สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตั้มคนโก้ channel นะครับ วันนี้มาตกปลากระพง เพื่อที่จะเอากลับไปกินปีใหม่ แต่ผม ไม่ได้กลับบ้านนะแต่ว่าน้าต้นเป็นคนกลับ ก็เลยมาช่วยน้าต้นตก ปลากระพงกลับบ้านครับ ห้าหกตัว นี่ ตอนนี้ก็ขออนุญาตย้ายที่ น้าต้นบอกไปทาง ปุ้นดีกว่าวะ นี่ เยอะอีกแล้ว แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะปลาไซส์ประมาณโลนิดๆ ขออนุญาตเดินมาด้วย ครับน้าต้นมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว ว้าว ว้าขยะ เดี๋ยวนะแค่สายยางหัวจิกห้ากรัมลดลงมาสองกรัมเมื่อกี้เจ็ดกรัมนะ มาแล้ว ไซส์ แปดขีดหรือโลหนึ่งนี่แหละ สวยๆนะ แต้มแรกมาแล้ว มาต้นได้แล้ว อืมไม่อยู่ ไม่อยู่ อยากรีบ โอ้โหหลุด น่าจะเกี่ยวตัวไม่เข้าปาก เกี่ยวอีกแล้ว โอ้ยหลุด ดันไม่ขึ้น หนึ่ง มาแล้วครับมาแล้ว กระโดด กระโดดกระโดด ปลาของแท้ครับปลาของแท้ลงฝั่งเลย อีกหนึ่งตัวปลา โลนิดๆนะครับไม่ถึงสองโลนะ แต่ก็เสียเหยื่อไปอีกแล้ว มาเอาใหม่เริ่มใหม่ อันนี้ไม่ได้ว่านะเอาไปของตัวเอง ใช่ครับไม่ได้ว่าของตัวเอง เออ ลอกสปอนเซอร์โอเวอร์แคทนะครับการสปอนเซอร์โอเวอร์แคท มาอีกแล้วครับนี่ครับ ชุดนี้จะเป็นของ ซีเซอร์ Overcast ครับ ทั้งรอกทั้งคันนะ สวยๆ ไปกันต่อ หลังจากที่เล่นได้ตัวนั้นไปแล้วก็ตกมาอีกประมาณชั่วโมง ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเกือบบ่ายโมงแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะย้ายไปอีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อนู้นเขาก็บอกว่ามัน มันก็เงียบๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรไปนั่งเล่นดูเพราะบ่อนี้รู้สึกว่ามันก็เริ่มจะเงียบเงียบมากแล้วด้วย สำหรับฝั่งผมนะแต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งของน้าก็น่าจะพอมีตัวขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวย้ายไปอีกบ่อหนึ่งอาจจะนั่งกินข้าวก่อนนะแล้วค่อยตกอีกทีก็ได้นะ ไปตามกันต่อครับ จอดต้องกลับบ้านแล้วแทน ไซส์สวยๆมาอีกแล้วจ้า กำลังดีครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเลยไซส์นี้ โลนิดๆโลสองโลสาม ประมาณนี้นะ ไปกลับบ้านเราดีกว่า นี่ เราเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วครับและนี่คือผลงานของเรา นี่ครับอันนี้คือแยกไว้แล้วนะแบ่งมาแล้ว อันนี้ของผมผมเอาแค่สองตัวนะที่เหลือเฮ้อนักต้นก็เอากลับบ้านนะครับ นี่ ครับ และสุดท้ายนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ หลังจากที่แบ่งป่าอย่างครับเรียบร้อยแล้ว ผมก็กำลังจะกลับบ้านแล้วเหมือนกันนะครับ จะได้ก็ขอฝาก นะนะ ช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ